ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรเจริญธรรมผู้เข้าชมธรรมะผ่านซูมเราก็ ผ่านโซเชียลทุกช่องทางทุกท่าน วันนี้ก็พบกันเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าพระบาลี ซึ่งก็มาในหัวข้อ ไม่มีความรุนแรงในโลก เป็นไปได้ไหม ไม่มีความรุนแรงในโลกเป็นไปได้ไหม ซึ่งก็ให้เข้ากับกระแสเนาะที่ว่ามี รัสเซียมียูเครนหรือว่ามีอะไรตรงนี้ ซึ่งเราเราท่านทั้งหลายก็ลุ้นระทึกเหมือนกันเนาะ ซึ่งจากข้อมูล หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีการ ตกลงข้อมูลพันธสัญญากันเยอะเลย ที่ จะให้มีแค่สันติภาพสงครามเราไม่เอา ก็แปลกดีนะ สันติภาพและสงครามเนี่ยหรือว่าการฆ่าเนี่ย หรือการไม่ฆ่านี่นะ มันเกิดที่ใจนะฮะพอคิดจะทำสงครามมันเกิดจากใจนะ มันเกิดจากใจ แต่พอคิดจะไม่ทำสงครามหรือคิดจะไม่ฆ่ามันก็เกิดที่ใจ แต่โอเคแหละ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามมีมาเกือบทุกยุคทุกสมัยนะฮะ สงครามที่ดังๆก็มีสงครามจีนญี่ปุ่นสงครามครูเสดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง แล้วก็สงครามระหว่างประเทศนะฮะเล็กๆแล้วก็สงคราม ที่อยู่ในประเทศนั้นๆสงครามกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ในประเทศไทยของเราเองก็ ยังเคยมี บรรยากาศ ฆ่ากันในบ้านในเมืองนะฮะซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดอ่ะ ใน หมู่นักปฏิบัติธรรมหรือ ในหมู่คนที่ต้องการ ความสงบ พร้อมไปด้วยเมตตาความรักความปรารถนาดีนั้น จะนึกไม่ออกว่าเออเอ๊ะทำไมนะ แค่บี้มดตบยุงเราก็แค่ไล่ๆมันน่ะนะ เราก็ไม่กล้าแล้วทีนี้จะโอ้ไปเอาชีวิตกันนี่ ซึ่งวันนี้ก็เตรียมข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังพอที่เวลาแล้วก็สติปัญญาจะ เล่าได้นะฮะ ก็ไปเจอข้อมูลมาก็บอกเออ คนเราที่ฆ่ากันนี่เพราะอะไรนะฮะ เขาบอกว่าที่คนเราฆ่ากันเนี่ยเนื่องจากว่า เป็นพฤติกรรมตั้งแต่บรรพบุรุษ เออนะฮะบรรพกาลที่เราผ่านมากี่พันกี่หมื่นกี่แสนปีมันมีการฆ่า นะฮะฉะนั้นตัวเนี้ย ดี เอ็น เอ หรือว่าความจำตัวเนี้ยมันก็ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของมนุษย์เรื่อยมา เป็นสัตว์ที่ต้องฆ่าถ้าไม่ฆ่าก็ไม่ได้ เป็นพฤติกรรมสากลของมนุษย์ เป็นพฤติกรรมสากลของมนุษย์อันนี้คือในมุมของวิทยาศาสตร์ในมุมของ มนุษยวิทยาในมุมของโลกโลกนะ เราฆ่ากันประเด็นต่อไปเพราะว่าอะไร เพราะทรัพยากรมีจำกัด ทรัพยากรก็คืออะไร ก็คือนี่แหละนะฮะ น้ำมันบ้างนะฮะ เออ อย่างตอนนี้รัสเซียก็จะมีประเด็นจะหยุดส่งก๊าซส่งแก๊สเนาะ ซึ่งปกติก็ในโซนยุโรปตรงนั้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บริโภค พลังงานตรงนี้จากรัสเซีย ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้นะฮะ เราจะเห็นว่าที่มีการแย่งชิง มีการ เอามาได้เนี่ย ต้องหนึ่งอะไรอ่ะ ก็ด้วยความฉลาดทางสมองใช่ไหม ทางปัญญา นะฮะ อันที่สองคือด้วยกำลังกาย นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็มีการช่วงชิงชิงช่วง แล้วก็มีการ แบ่งปันกัน ถ้าแบ่งปันก็ง่ายๆ ก็สมองสติปัญญา เอามีการแบ่งปัน มีการได้เยอะได้น้อย แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้เหตุผลตรงนี้ก็ใช้กำลังนะฮะ ฆ่ากัน หรือว่าทำร้ายร่างกายกัน ก็ทุกยุคทุกสมัยก็เกิดสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ประเด็นต่อไปที่ฆ่ากันก็เพราะว่าเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก ในสามประเด็นเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็น เรื่องที่มีมาตั้งแต่บรรพกาลบรรพชนยาวนานมากที่มนุษย์ต้องมีการ ฆ่ากันประหัตประหารกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลข้อมูลที่หนึ่งนะฮะฆ่าเพราะ ข้อมูลต่อไปก็บอกไม่ฆ่าเพราะอะไร ไม่ฆ่าเพราะถ้าเจตจำนงของมนุษย์ที่ไม่ฆ่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีข้อมูลทาง วิจัยหรือว่าเก็บสถิตินะฮะ ในส่วนมนุษย์เนี่ย <coughs> อย่างที่อเมริกาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะมีค่าเฉลี่ยนะ หนึ่งแสนคนเนี่ยจะมีการฆ่ากันประมาณสิบคน ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก นะฮะจะมีการอาชญากรอาชญากรรมเนี่ยแค่สิบคนสิบในแสนนะฮะแล้วก็ในเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีการฆ่าการเบียดเบียนกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่มี นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ เราไม่ฆ่าหรือว่าในประเทศเม็กซิโกนะฮะ มันมีข้อมูลที่อัศจรรย์แล้วก็ อยากให้ฟังที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ยจะมีเมืองเล็กๆนะฮะ ซึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นตำบลหรือเป็นจังหวัด ปรากฏว่า สองเมืองเนี่ยเป็นกรณีศึกษา ถึงเหตุการณ์ที่ ฆ่า ไม่รุนแรง แล้วก็ ก็คือฆ่าแล้วก็ไม่รุนแรงอ่ะ เมืองหนึ่งคือมีการฆ่ามีการทำร้ายร่างกาย มีการใช้กำลัง เพราะว่าอะไรเขายอมรับว่าอันเนี้ย มันเป็น ทัศนคติเป็นพฤติกรรมที่มนุษย์จะพึงมีพึงเป็นได้แล้วมีการยอมรับมีการฉุดคร่าผู้หญิงมีการทำร้ายร่างกายผู้หญิงและคนที่อ่อนแอกว่า นะฮะตรงกันข้ามอีกเมืองหนึ่งนะฮะ คือมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีความสุภาพอยู่กันเย็นเป็นสุข นี่คือในประเทศเม็กซิโกแล้วเป็นหมู่บ้านที่ รู้สึกจะอยู่ในจังหวัดเดียวกัน หมู่บ้านหนึ่งก็สุภาพเรียบร้อยถ้อยทีถ้อยอาศัยอีกหมู่บ้านหนึ่งคือมีการฆ่า ฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ให้พวกเราเห็นภาพเนาะ ว่าเออจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไรนะฮะ แล้วก็ถ้าเจตจำนงที่ไม่ฆ่า ถ้าเจตจำนงว่าไม่ฆ่าไม่รุนแรงเนี่ยเขาก็พูดไว้ว่าจะต้องนู่น จะต้องไม่ผลิตอาวุธเลย ไม่สั่งสมอาวุธเลยแม้แต่การข่มขู่ก็ต้องไม่มี แม้แต่การข่มขู่ก็ต้องไม่มี ดังนี้นั้นตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย โลกทั้งใบหรือว่ากลุ่มประเทศที่ มีนิวเคลียร์มีปรมาณูเนี่ยก็ปลดใช่ไหมฮะปลดอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็เคลียร์เคลียร์ทิ้งเคลียร์แล้วก็ให้อยู่ในโหมดแบบใช้งานไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นประชาธิปไตยหรือว่ากลุ่มประเทศที่ต้องการสันติภาพเสรีภาพภราดรภาพ นะฮะส่วนกลุ่มประเทศที่เป็นสังคมคอมมิวนิสต์ก็เขาก็อยู่บนโหมดของเขานั่นแหละ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอันตรายต่อประเทศไหนนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเราต้องการสันติภาพ เราต้องพร้อมที่จะรบเสมอ อันนี้คือกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์นะ เพราะหมายความว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ประวัติศาสตร์เนี่ย บอกเขาว่ามันมีการฆ่า แล้วไม่มีการเบียดเบียน นะฮะซึ่ง ในการฆ่าการเบียดเบียนเนี่ยต่างก็มีเหตุผลนะฮะ แล้วโดยสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยมีนัก จิตวิทยาหรือมนุษยวิทยาเนี่ย ในส่วนของข้อมูลเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ทหารที่ออกรบเนี่ย ก็ไม่ได้อยากที่จะฆ่านะฮะไม่ได้อยากจะฆ่าเลย นะฮะแล้วก็พอมีการฆ่าเกิดขึ้นแล้วหลังจากไปสงครามมาเนี่ยทหารส่วนที่ฆ่าแล้วก็อยู่ในพื้นที่ช่วงเวลาที่รุนแรงก็จะเกิดอาการซึมเศร้า นะฮะจะมีสภาพจิตที่ทุพพลภาพไม่ค่อยสู้ดีนัก ดังนั้นเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมนุษย์ก็คือ จะบอกท่านทั้งหลายว่าไม่ได้ต้องการการฆ่าหรือการเบียดเบียนแม้จะมีข้อมูลว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เราปกป้องตัวเอง เราต้องการสันติภาพเราต้องการความปลอดภัย นะฮะแต่ก็จะมีเรื่อยๆนะฮะเป็นระยะระยะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็โอ้โหตายกันเนาะครั้งที่สองก็สุดยอดเลยไม่ธรรมดา นะฮะ แล้วก็หลายๆประเทศในกรอบร้อยสองร้อยปีในการสร้างประเทศพัฒนาประเทศถ้าดูประวัติศาสตร์แล้วโอ้โหไม่รู้ว่ากี่ศพเนาะทหารหรือว่าประชาชน ซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดนี่ก็ย้อนกลับไปแล้วก็ถามว่าไม่มีความรุนแรงในโลกมีไหม <laughs> ไม่มีความรุนแรงในโลกมีไหม ซึ่งถ้าเราดูเฉพาะ ในครอบครัวเรานะฮะที่ไม่มีสงครามนะ ในสงครอบครอบครอบครัวเราเนี่ยไม่มีสงครามในพรรคพวกเพื่อนฝูงในออฟฟิศในบริษัทที่มีสงครามเนี่ยมันก็มีการเบียดเบียนนะฮะมันก็มีความรุนแรง นะฮะแต่ทีนี้การที่ วัฒนธรรมการที่ กรอบกฎหมายดีการที่มีความเจริญทางการศึกษามากทางเศรษฐกิจมากทางเทคโนโลยีมาก ก็ไม่ใช่เป็นตัวการันตีว่าจะไม่มีการฆ่านะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบนะฮะอาจจะมี timing เวลานั้นแล้วจะมีช่วงเวลาที่รุนแรง อาจจะมี เวลานั้นเช่นกันซึ่งมันก็ถ้าเรามองไปแล้วมันก็เป็นวัฏจักรนะฮะขาขึ้นขาลงนะฮะขาที่มีคลื่นลมแรงขาที่คลื่นลมสงบซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็ต้องศึกษาด้วยความเข้าใจ แต่ในมุมของพระพุทธศาสนา ก็อยากให้พวกเราเห็นภาพว่า ถ้าไม่มีความรุนแรงในโลกมีไหมไม่มีการฆ่ามีไหม ต้องบอกว่าในมุมพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์สอนไว้ชัดเจน แต่บางท่านก็อาจจะจับภาพว่าเออ เนี่ยเมืองกบิลพัส พระเจ้าวิทูธภะนี่ ยกนะฮะสงครามไปลุยซะโอ้โหวินาศสันตโลเลยลาบเป็นหน้ากลองเลย ใครที่ว่ารอดนี่คือต้องแบบว่าโกหกอ่ะใครที่ว่ารอดนี่จะต้องเป็นยังไงเป็นส่วนน้อย พระเจ้าวิทูธภะโอ้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกือบทั้งกบิลพัสซึ่งเป็นตระกูลของพระพุทธองค์เลย ทั้งๆที่ว่าอยู่ในยุคพุทธกาลในยุคพุทธองค์และพระพุทธองค์ประกาศธรรมะคือการที่ไม่เบียดเบียนการรักษาศีล ความมีเมตตาความรักความปรารถนาดี แต่ในมุมตรงนี้ก็ขอคุยไว้ซะก่อนว่าเออในมุมของวิบากกรรมเนาะ แล้วก็ในมุมของกรรมเก่ามาส่งผล แล้วก็ถ้าวิเคราะห์ในเหตุผลการฆ่าของพระเจ้าวิทูธภะเนี่ยเมื่อสักครู่ก็พูดไปแล้วว่ามนุษย์ฆ่ากันเพื่ออะไรเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ตั้งแต่บรรพกาลมาแล้วนะฮะตั้งแต่ก็บอกตั้งแต่ อะไรเป็นลิงตั้งแต่การออกไปหาอาหารนะฮะ มีมือ มีฟันนะฮะมีเท้านะฮะ มีเหตุผลเพื่อจะเอาชนะ ต้องการความปลอดภัย นะฮะ หรือทรัพยากรมีจำกัดเนี่ยดังนั้นข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย พระเจ้าวิทูธภะไม่เข้าข่ายนี้แต่โดยส่วนตัวนะฮะอาตมาคิดว่าน่าจะอยู่ในประเด็นของข้อที่สามคือ ฆ่าเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่รัก พระเจ้าวิฑูฑภะนะฮะโดนดูหมิ่น แล้วก็พระมารดาของตัวเองก็โดนดูหมิ่น โดนแบบ ทำให้ตกต่ำหรือว่าให้อับอายขายหน้า ฉะนั้นในมุมที่สามในประเด็นที่สามนี่ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมาพิจารณาว่าเออเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเอง เพราะทางกบิลพัสเองก็ผิดพลาด ในการที่แสดงออก ซึ่งไป ยกไป กด ยกในเรื่องของวรรณะ วรรณะไหนสูงกษัตริย์ แพทย์พราหมณ์นะฮะ วันไหนต่ำสูตรจันทานอย่างเงี้ย พอไปยกนะฮะ แล้วก็ไปกดในมุมตรงนี้ ซึ่งมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกัน พอถึงจุดหนึ่งทนไม่ได้ก็มีการประหารประหารฆ่า อันนี้คือในมุมของการฆ่าของพระเจ้าวิฑูฑภะนะฮะ แล้วก็ถ้าเบื้องหลังก็คือเรื่องกรรมนั่นแหละ ที่ กลุ่มญาติกบิลพัสนั้นเคยเบื่อปลานะฮะ เคยเอายาพิษในเบื่อปลาเป็นแม่น้ำเป็น ทะเลใหญ่เลย ก็กรรมก็มาส่งผลแรงเลยนะ แต่ในนั้นก็มีผู้รอดอยู่นะฮะ ทีนี้ในมุมของคำสอนของพุทธองค์เนี่ย เราจะเห็นภาพของการไม่ฆ่าแล้วก็ไม่ให้ฆ่านะฮะ เยอะแยะเลย ซึ่งตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ศีลห้าเนี่ย ศีลห้าก็มีการ บอกชัดเจนว่าข้อหนึ่งคือไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน ข้อที่สองก็ไม่ลักทรัพย์ ข้อที่สามไม่เจ้าชู้ ข้อที่สี่ไม่โกหก ข้อที่ห้าไม่สุราเมรัย ทั้งหมดนั้นคือส่งเสริมการไม่เบียดเบียนการไม่ฆ่า ถ้าเรารักษาศีลห้าได้เนี่ย ศีลแปลว่าเย็น ศีลแปลว่ายอด ศีลแปลว่าปกติ ปกติมนุษย์เนี่ยจะต้องยอด หมายถึงว่ามีใจสูง นะฮะ เย็นก็คือมีใจปกติ มีความสุภาพนะฮะ ประพฤติดีปฏิบัติดีปิยวาจาต่อกัน เราก็เป็นปกติที่ ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่มนุษย์ลงมาจากการเป็นมนุษย์ต้นกัปมาจากพรหมฮะ มนุษย์นี่มาจากพรหม นะฮะ แล้วก็มาเป็นมนุษย์ แล้วก็มนุษย์ต้นกัปนั้นมีศีลห้าเป็นอาภรณ์เป็นปกติเลย นะฮะ จะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ มีพฤติกรรมอย่างเงี้ย เรียกว่าอริยะประเสริฐโดยชาติกำเนิด นะฮะ เพราะว่าปกติของพรหมนี่จะมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะ เมตตาคือความรักความปรารถนาดี กรุณาคือช่วยเหลือกันนะฮะ แบ่งปัน นะฮะ ให้สิ่งของให้คำพูดที่ดีให้กำลังใจนะฮะ เหมือนเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ ก็ ก็อัศจรรย์นะฮะ มี เอ่อ มีความหนาวมาก็เอาผ้าห่มไปแบ่งกันนะฮะ มีขนมนมเนยนะฮะ ป้องกันโควิด ติดโควิดกันก็ส่ง ลาซาด้า ส่งฟู้ดแพนด้า อาหารการกินไปถวาย นะฮะ อย่างที่สุรินทร์นะฮะ ท่านประกอบ ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์เนี่ย ก็บิณฑบาต มีเณรที่วัดหนองบัวในอำเภอเมืองสุรินทร์ติดโควิด ท่านประกอบศูนย์ชนสุรินทร์อยู่นอก นอกเมืองนะฮะ บิณฑบาต เอาไปให้ สามเณรในเมืองวัดหนองบัวอย่างเงี้ยก็ขอโมทนาบุญกับท่านประกอบและคณะสงฆ์ด้วยนะครับสาธุก็เนี่ยมันมีการให้มีการแบ่งปัน แล้วก็รักครอบครัวตัวเองนะฮะแล้วก็ไม่หลอกลวงใครแล้วก็ไม่เอาสิ่งไม่ดีคือแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้มึนเมาเข้าไปในร่างกายยุคก่อนๆนั้นไม่มีตรงนี้อันนี้คือ ไม่มีความแรงในโลกมีไหมอันนี้มี ยุคแรกๆนี่อยู่กันโอ้ สงบสบายแล้วก็ไม่มีความรุนแรง แล้วก็ ในมุมตรงนี้ ในภพภูมิอีกสามภพภูมิเรียกว่าสามทวีปก็ไม่มีการฆ่านะฮะ ไม่มีการฆ่าเนี่ยอุตระกุรุทวีปอัปละโคยานปุพพวิเทหะ ถามว่าตรงนี้มันตรงกับหลัก ทฤษฎีของนักวิจัยหรือว่าในมนุษยวิทยาจิตวิทยาเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย ก็คือทรัพยากร มีมากไม่ใช่มีจำกัด นะฮะเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกินทุกอย่างในสามทวีปนั้น เรียกว่าอยากได้อะไรเนี่ยไปนึกๆเอาใต้ต้นไม้นะฮะเอาไม้ไปสอยไป เกี่ยวเอาเนี่ยมีหมดเรียกว่ามี บริการเหมือนเซเว่น นะไปที่เซเว่นมีหมดแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> คือมีบุญนะมีบุญมีบุญในตัวไปเกิดนะฮะบุญก็คือบัตรเครดิตนะฮะบุญก็คือเอ่อ อะไรอ่ะเงินของเรานะฮะแล้วก็ไปแล้วก็เบิกอะไร จ่ายได้อันนี้อยู่กันสุขสบายเป็นมนุษย์กึ่งเทพไม่มีการฆ่าไม่มีการเอาเปรียบกันนะฮะไม่มีการเอ่อแข่งแย่งคำว่าจนคำว่าไม่มีไม่มี ดังนั้นมนุษย์เลยอยู่อย่างสามัคคีอย่างสงบสุข แล้วก็ <coughs> ในยุคของพระเจ้าจักรพรรดิคือโลกของเราเนี่ยมันจะมีโลกขาขึ้นกับโลกขาลง ในมุมที่เป็นโลกขาลงเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่นู่นแหละพุทธกาล สองพันห้าร้อย กว่าปีพวกเราก็จะเห็นภาพชัดว่ามีการฆ่า นะฮะมีการทำร้ายร่างกายกันอันนี้อยู่ในช่วงขาลงที่ช่วงขาลงเพราะอะไรดูอายุของมนุษย์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกนั้นมนุษย์ก็ อายุ สูงสุดนะฮะต้นกับ เป็นเป็นเรียกว่าอะไรนานมากเป็นล้านล้านปี ลงมาก็เป็นแสนปีนะฮะซึ่งในกรอบแสนปีนะฮะแปดหมื่นปีเนี่ย บางยุคบางสมัย มนุษย์ก็เห็นความตายของตัวเองเห็นความแก่ของตัวเองจะมีพุทธเจ้ามาเกิดอย่างเช่นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรองค์ที่ห้าเนี่ย ก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดแล้วมนุษย์ในยุคนั้นก็คือมนุษย์อยู่ในยุค แปดหมื่น ปี นะฮะหรือแสนปีถ้าจำไม่ผิดนะขออภัยท่านผู้ชมก็ถือว่าอะไรฮะเป็นยุคที่ขาขึ้นคนมีบุญมาก อยู่ดีกินดีจิตใจดีสุขภาพดี เราก็มุ่งที่จะทำทานถือศีลนั่งสมาธิทำใจหยุดใจนิ่งขจัดกิเลสอาสวะแล้วก็เข้าพระนิพพาน ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นยุคขาขึ้นอย่างพุทธเจ้าของเราเนี่ยมาเกิดในยุคที่มนุษย์มีอายุเพียงหนึ่งร้อยปี นะฮะแม้พุทธองค์เองก็อายุเท่าไหร่แปดสิบปีโอ้แทบไม่น่าเชื่อนะ แค่แปดสิบปีพุทธเจ้าปรินิพพานหรือว่าตาย นะฮะฉะนั้นพอยุคหนึ่งร้อยปีเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมีคำสอนปรากฏในพระไตรปิฎกว่าทุกหนึ่งร้อยปีมนุษย์จะอายุลดลง หนึ่งปีหนึ่งปีปัจจุบัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ก็เหลือเจ็ดสิบห้าปี แล้วมนุษย์ก็อายุจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้ข้อมูลทางการแพทย์หรือข้อมูลทางสถิติโลกจะบอกว่าต่อไปมนุษย์จะอายุยืนขึ้นจากปัจจุบันหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบต่อไปจะเก้าสิบ ร้อยก็ถือว่าเป็นช่วงเรียกว่าอะไรกระเพื่อมเล็กๆนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปืดป๊าดจะเป็นขึ้นเลยเพราะว่ามันตามข้อมูลในพระไตรปิฎกเนี่ยมันต้องลงไปนู่นสิบปี สิบปีนี่แก่ตายนะฮะฉะนั้นมนุษย์ยุคนั้นมนุษย์น่าจะมีลูกมีเมียตรง สี่ห้า ขวบหรือยังไงเนี่ย นะฮะเรียกว่าที่ปรากฏในข้อมูลคัมภีร์โบราณเนี่ยมนุษย์จะเอาอะไร จะ ไปสอยเอาไม้เนี่ยไปสอยให้มะเขือกินน่ะ ต้นไม้ก็เล็กขนาดนั้นน่ะนะฮะตัวเล็กมากตัวเล็กมากอายุน้อยมากแล้วจะอยู่กันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อน นะฮะอยู่กันเหมือนสัตว์เดรัจฉานจิตใจหยาบมากพฤติการหยาบมากเอารัดเอาเปรียบกันเต็มที่ฆ่ากิน อะไรกันนะฮะผิดลูกผิดเมียไม่เลือกนะฮะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นยุคที่ตกต่ำสุดๆซึ่ง ในพระไตรปิฎกท่านทั้งหลายเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยมา ต่ำสุดสิบปีนะฮะแล้วก็ตาย แล้วก็จากนั้นมนุษย์ก็เกิดอะไรฮะเกิดธรรมสังเวชเกิดความเศร้าสลดก็ตั้งใจประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ชีวิตมนุษย์ในสังสารวัฏนี้ก็จะอะไรมีบุญเนาะ ตั้งใจมีศีลมีธรรมก็อายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นช่วงขาขึ้นอีก ไปจนถึงนู่นนะฮะเป็นล้านปี เป็นอสงไขยปีนี่แหละ แล้วก็ลดลงมาเหลืออยู่ในกรอบประมาณแสนปี แปดหมื่นปี พระเสียเมตไตรจะมาเกิดอย่างนี้นะซึ่งมีอยู่จริงฮะถ้า อยู่ในช่วงต้นกับ แล้วก็ ใน สังคมที่ไม่มีการฆ่าก็อีกสังคมหนึ่งคือสังคมที่ โลกของเรา กลุ่มประเทศทุกประเทศเนี่ยปกครองด้วยพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิก็หมายความว่า ผู้มีบุญญาธิการมากมีบารมีมาก อย่างเช่นพระโพธิสัตว์ของเราพระสมณะโคดมก็เคยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ ก็เป็นยังไงฮะก็จะมีอาวุธคืออะไร รถถังปืนใหญ่ <laughs> ไม่ใช่นิวเคลียร์ปรมาณูไม่ใช่มันยิ่งกว่านั้น อาวุธของพระองค์คือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้ว เรียกว่าเหาะเหินเดินอากาศได้หายตัวได้ดำน้ำได้ดำทะเลได้นะฮะไปเอาสมบัติในทะเลมาได้ไปเอาสมบัติของเทพมาได้ ถึงขนาดว่าปกครองสวรรค์ชั้นฟ้าได้ด้วย ซึ่งก็ทำให้อะไรฮะทำให้ดูแล มวลมหาประชาชนทั้งโลก ไม่ให้มีอาวุธเลยให้ปลดอาวุธลดอาวุธแล้วก็อยู่กันด้วยอะไร อยู่กันด้วยศีลห้า มีศีลห้าเป็นอาภรณ์ ใครจะหือจะอือก็ไปปราบไปโปรด ปราบก็คือว่าเออให้ตั้งใจนะอย่าไปทำโปรดก็คือแนะนำให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรม ไม่ถึงกับการฆ่าหรือประหารประหารเพราะว่ามีบุญมาก คนมีบุญมากปกครองมีคนมีบุญน้อยอันนี้คือเป็นชีวิตจริงของมนุษย์ในสังสารวัฏซึ่ง ในทุกยุคทุกสมัยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดังนั้นพระเจ้าจักรพรรดิท่านมีบุญมากปกครองโลกเลยแล้วก็ไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเราก็อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีการฆ่า นะฮะไม่มีการฆ่า อย่างเช่นเรานึกง่ายๆในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อพออศประมาณสามร้อยก็เรียกว่าเออเป็นประเทศแห่ง มนุษยธรรมแห่งศีลธรรมที่แท้จริงนะเพราะว่าเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์มาเข้าใจพระพุทธศาสนาเป้าหมายชีวิตชัดเจนแล้วพระองค์ก็เป็นยังไงฮะ วันธรรมดานี้ประกาศเลยให้ คนทั้งอินเดียในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยถือศีลห้า วันพระก็ถือศีลแปด ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นภาพอะไรฮะ สันติภาพเห็นภาพของการไม่ฆ่าอันนี้เป็น ภาพใหญ่ระดับประเทศสังคมใหญ่แต่ถามว่าแม้พระองค์จะประกาศว่าไม่มีการฆ่าอย่างนั้น ยังมีนี่ไหม ยังมีการฆ่าระดับปัจเจกระดับสังคมเล็กๆครอบครัวไหมก็เชื่อว่าต้องมีแน่นอน ที่ต้องมีเพราะอะไรนะ ที่ต้องมีเนี่ยฟังดีนะโยมนะเพราะว่า แม้เราจะมี อุดมคติอย่างไรว่าเออ ไม่ฆ่าเป็นไปไม่ได้หรอกหรือว่าฆ่าเนี่ย เอ่อ เป็นไปได้ ไม่ฆ่าเป็นไปได้ อุดมคติเหล่านี้เนี่ย ภายใต้กฎแห่งกรรม ภายใต้คำว่ากิเลส อย่างไรเสียก็ต้องมีการเบียดเบียน อย่างไรเสียก็ต้องมีการฆ่าเพราะ ในใจของมนุษย์ เกิดสงครามได้ ในใจของมนุษย์เกิด สันติภาพได้และในใจของมนุษย์เกิดความเป็นกลางๆได้ นะฮะเมื่อไหร่ที่ใจมนุษย์ใส ใจมนุษย์เย็นสบายมีความเมตตาความรักความปรารถนาดี ในน่ะตรงนั้นแหละจะเกิด สันติภาพ จะเกิด การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแบ่งปัน จะเกิดการวางอาวุธนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ใจไม่ใสใจหมอง ใจร้อนนะฮะใจหยาบสงครามก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นทุกยุคทุกสมัย สงครามพร้อมจะเกิดสันติภาพก็พร้อมจะเกิด ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนาะ เราก็สวดธรรมจักรเราก็นั่งสมาธิ เราก็ตั้งใจทำทานถือศีล สวดธรรมจักรนั่งสมาธิแผ่เมตตาไป ให้ใจของผู้ที่อยากฆ่า ให้ใจของผู้ที่อยากเบียดเบียนเนี่ยเย็นๆนะฮะ เย็นๆแล้วก็ให้เขามีความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ในพระไตรปิฎก มีดาบสท่านหนึ่งชื่อว่ากปิละดาบสซึ่งก็ ปัจจุบันก็มาเป็นพระสมณะโคดมพุทธเจ้าของเรา ท่านชอบเจริญสมาธิภาวนาแล้วมีปกติถือศีลไม่ฆ่าแล้วก็แผ่เมตตาตลอด เวลาปฏิบัติธรรมเสร็จท่านก็แผ่เมตตาวันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านก็แผ่เมตตาไว้ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ทางทิศนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีความรักมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน อีกวันหนึ่งท่านก็เออหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกนะเหนือใต้ออกตกเรื่อยแหละแล้วแต่ จังหวะแล้วแต่อารมณ์ท่านท่านก็ทำอย่างเงี้ยปรากฏว่าเอาเป็นว่าพื้นที่ที่แคบที่สุดอะป่าที่ท่านอยู่ปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าเกิดความร่มรื่นร่มเย็นแล้วสิงสาราสัตว์นะฮะอย่างเช่นเสือเนี่ยจะล่าเหยื่อ ใช่ไหมฮะ ลิงจะล่าไก่อ่าหรือเปล่าไม่รู้เอ่ออะไรอีกเนี่ย ไม่มีการฆ่ากันนะ สัตว์ทั้งหลายอยู่กันด้วยความรักความปรารถนาดี ประมาณว่ายิ้มให้กันเลยอะนะฮะ แล้วถึงคราวอัศจรรย์ตรงนี้ ถึงคราวที่เสือที่สัตว์มันจะตายเนี่ย ชราภาพมันจะรากสังขารมันเองนะ ไปตายที่ป่าอื่น นะฮะไปตายที่ป่าอื่นโดยไม่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นที่กปิละดาบสท่านแผ่เมตตาเนี่ย ท่านบำเพ็ญศีลภาวนานี่สกปรกเลย เห็นไหมฮะแสดงว่าอะไรแสดงว่าสันติภาพก็เกิดที่ใจ นะฮะ เมื่อใจของกบิลดาบสท่านมีความเมตตาใสสะอาดสว่างแม้แต่สัตว์เดรัจฉานซึ่ง เป็นสัตว์ที่ไม่มีเหตุมีผลนะฮะมนุษย์มีผลมากกว่ามีเหตุมากกว่า ยังสามารถเอาอยู่ได้ไม่มีการฆ่านะฮะตอนนี้ก็เหมือนกันเนาะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องเล่าพระบาลีวันนี้ก็ฝากทุกท่านให้สวดธรรมจักรเยอะๆนั่งสมาธิเยอะๆให้ใจใสๆตั้งใจทำทานถือศีลนั่งสมาธิไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้ายกัน ละชั่วทุกอย่างทำดีทุกอย่างให้ถึงพร้อมทำใจให้ใสแล้วก็แผ่เมตตาให้โลกเราเป็นโลกแห่งความรักความปรารถนาดีเป็นโลกแห่งการสร้างความดี ก็เชื่อว่า กบิลดาบสท่านเดียวตั้งใจจริงทำได้สว่างไสวทั้งป่าอย่างไร เราเราท่านทั้งหลายถ้ารวมใจกันโอ้โหเป็นล้านหรือว่าทุกประเทศทั่วโลกเลย นะฮะโลกของเราก็ ในพศนี้เราก็เหมือนย้อนพุทธกาลหรือโบราณกาลเนี่ยมาไว้ในปัจจุบันกาลให้เป็นโลกที่ไม่มีการฆ่าก็เป็นไปได้ นะฮะวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านในวันนี้สุดท้ายนี้ก็ขออานุภาพพระรัตนตรัยและบุญบารมีจากธรรมทานก็ขอให้ทุกท่าน มีดวงปัญญาสว่างไสวสอนตนเองได้มีความรักความปรารถนาดี ต่อผู้คนต่อเพื่อนร่วมโลกให้ได้ทำทานถือศีลนั่งสมาธิสว่างไสวเข้าถึงธรรมพุทธเจ้าที่ละเอียด มีใจเมตตารักเพื่อนมนุษย์เกิดมาสร้างบุญสร้างบารมีไปทุกภพชาติตราบพระนิพพาน จงทุกท่านจงทุกประการเทอญ